อัปเดตตลาดซื้อขายนักเตะกลางฤดูกาล ควีวิน เคเลเฮอร์ ผู้รักษาประตูมือสองของลิเวอร์พูล เตรียมอำลาถิ่นแอนฟิลด์หลังจบฤดูกาลนี้ หลังนักเตะไม่ค่อยได้รับโอกาสลงเป็นตัวจริง แม้จะทำผลงานดี เพราะหงส์แดงยึดมั่นในตัวอลิสัน เบเกอร์ นายทวารชาวบราซิล จากการรายงานของ เดอะไทม์ เวอร์จิล ฟานไดค์ เซนเตอร์แบ็กกัปตันทีมลิเวอร์พูล มีแววอำลาทีม เนื่องจากเอเย่นต์ส่วนตัวของนักเตะ นัดพูดคุยกับฟาฮัด บิน นาเฟล ประธานทีมอัลฮิลาลในกรุงลอนดอน จากการรายงานของ เดอะมิเรอร์ แมนเชสเตอร์ซิตี้กำลังพิจารณาคว้าตัว ดักลาส ลุยส์ กองกลางของยูเวนตุสมาเสริมทัพในช่วงเดือนมกราคมนี้ เพื่อหวังแก้วิกฤตแดนกลาง หลังทีมขาดโรดรี้ห้องเครื่องคนสำคัญ เนื่องจากต้องพักยาวทั้งซีซั่น จากการรายงานของเดวิด ออร์นสตีน อีวาน เฟอร์กูสัน กองหน้าของไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียน เนื้อหอมสุดๆ แม้จะไม่ค่อยได้ลงสนาม แต่ตอนนี้ทั้งเวสต์แฮมยูไนเต็ดและบอร์นมัธกำลังแย่งตัวเพื่อหวังดึงไปร่วมทัพ โดยเหลือแค่รอคำตอบว่าไบรตันจะยอมปล่อยตัวช่วงเดือนมกราคมหรือไม่ จากการรายงานของ The Express ยูเวนตุสเดินเรื่องติดต่อนิวคาสเซิลยูไนเต็ดเพื่อหวังจะคว้าตัวลอยเคลลี่กองหลังชาวอังกฤษมาร่วมทัพ หลังนักเตะไม่ค่อยได้รับโอกาสลงเป็นตัวจริงอย่างต่อเนื่อง แต่งานนี้ต้นสังกัดของนักเตะต้องการค่าตัวอย่างน้อย สามสิบ ล้านยูโร จากการรายงานของจานลูก้า ดิมาซิโอ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหมายตารายันเอ็ดนูรี่ แบ็กซ้ายของวูฟแฮมตันวันเดอร์เลอร์ เพื่อหวังนำมาอุดช่องโหว่ในตำแหน่งนี้ ซึ่งเป็นพื้นที่แรกที่รูเบน อโมริม ต้องการในช่วงตลาดฤดูหนาวนี้ จากการรายงานของ The Independent เรอัลเบติสคาดหวังว่าจะสามารถบรรลุข้อตกลงกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในเรื่องการยืมตัวแอนโทนีมาร่วมทัพในช่วงครึ่งฤดูกาลหลังของซีซั่น สองพันยี่สิบสี่ถึงสองพันยี่สิบห้า โดยตอนนี้เหลือแค่เจรจาเกี่ยวกับการให้ผีแดงช่วยเรื่องค่าเหนื่อยในช่วงระยะเวลา หก เดือน จากการรายงานของ บี บี ซี